สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว iPad mini ตัว 2019 ครับ หรือว่า iPad 5 นะครับ จะให้ดูโมเดลกันก่อน ว่ามันเป็นโมเดลของ iPad 5 จริงๆนะครับ นี่ครับ ก็ของ iPad 5 มันจะเป็นโมเดลนี่ครับ A เนี่ยครับ A2133 นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ เป็น ipad mini 5 ส่วน ยังไงวะ พอดีมีคนมาถามมาบอกว่าให้ลองเปิด โหมด frame rate สูงตัวนี้ครับ แล้วก็เลือกมุมมองระยะไกลมากว่ามันจะเปิดได้ไหม ที่จริงผมลองแล้วแหละ มันบอกว่าโหมด frame rate สูงนะครับ จะถูกปิดอัตโนมัติ หากคุณเลือกมุมมองระยะไกลมาก เนี่ยครับ พอเลือกปุ๊บไป มันก็จะทำการปิดโหมด frame rate สูงทันที แต่นี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูว่าถ้าผมเลือกโหมดที่ว่าเป็นไกลมาก แล้วก็ ภาพมันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูกัน ผมจะทำการ record จากไอตัวโปรแกรมของมันด้วยครับ ก็อันนี้จะ record จากไอตัวโปรแกรมเกมของมัน เดี๋ยวผมจะเอาลงไว้ด้วยเลยแล้วกัน ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลือกโหมดอิสระแล้วก็ HD นะครับ ตั้งค่าอย่างอื่นก็จะเป็น on หมดเลยนะครับ เป็น maximum หมดเลย ภาพ HD แต่ว่ามี frame rate สูงอย่างเดียวที่ไม่สามารถเปิดได้ เพราะว่าระบบมันปิดไว้ และนี่ผมเลือกเป็นไกลมาก โอเค เดี๋ยวมาลองดูกัน โอเค ผมมาที่หน้านี้ก่อน แล้วทำไมไม่มีเสียง โอเค นี่ครับ ผมก็จะ record ไว้ด้วย record ตัว จากตัวเกมมันด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร โอเค เดี๋ยวผมจะไปลงที่โหมดปกติแล้วกันครับ นี่ครับ ไวมากครับดู ตรงนี้มันน่าจะเป็น frame rate ประมาณ 30 ครับ อ๋อ มีคนเลือกปืนซะละ เอาตัวอะไรดีวะ ขาด mage เอา mage เอาคิกซี่เหมือนเดิม
I'm Chrissy. I speak for the trees.
โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเล่นคิกซี่ เดี๋ยวขอซูมภาพให้มันใหญ่ขึ้นนิดๆ มันจะได้เต็มจอ เอาเป็นคิกซี่แล้วกันครับ ตอนนี้ เฮ้ย เห็นนี่มี skin ไวโอได้ไงวะ skin อันนี้มันมีขายแล้วเหรอ เท่ว่ะ อยากได้ อยากได้ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันครับว่า ถ้าเลือกเป็นมุมมองระยะไกล ภาพมันจะเป็นอย่างไร แต่นี่มันไม่สามารถเปิดได้นะครับ หลายคนคงอยากได้มุมมองระยะไกลแล้วก็เปิดโหมด frame rate สูงด้วย แต่เปิดไม่ได้ครับ ให้ดูกันเลยว่ามันเปิดไม่ได้ ส่วนตัวถ้าเทียบกันนะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือมันจะเป็น wide screen ใช่ไหมครับ ตัวนี้มันจะไม่ใช่ wide screen มันก็เลยมีขอบด้านบนกับด้านล่างขึ้นมา มันเลยไม่ค่อยเต็ม แต่ว่าเล่นสะใจมากครับ เพราะว่าจอมันใหญ่มาก แล้วก็น้ำหนักไม่ได้หนักอะไรเลย เบา เบามากด้วย แต่นี้ผมยังไม่ได้ใส่เคสนะครับ แล้วก็ไม่ได้ติดฟิล์ม เพราะว่าเพิ่งจะซื้อมาแล้วมัน <laughs> ยังไม่มีขายครับ ผมลองไปสืบหาเคสกับฟิล์มแล้ว เขาบอกว่าใช้กันไม่ได้ แล้วก็ยังไม่มีขาย แต่เท่าที่ผมศึกษามาเหมือน เอ้ย ยังไม่บอกดีกว่า ไม่ชัวร์ครับว่า ฟิล์มหน้าจอนะ มันใช้กับร่วมกับ iPad mini 4 ได้หรือไม่ แต่เคสใช้กันไม่ได้ครับ เคสผมไปลองดูมาแล้ว เขาบอกว่าปุ่มมันขนาดไม่เท่ากันตรงนี้ และตำแหน่งกล้องอาจจะ ไม่ตรงกันเล็กน้อย ตอนนี้เคสกับฟิล์มผมก็ยังไม่ติด แต่อันนี้มี skin VAIO ตัวใหม่แล้ว เดี๋ยวดูที่หน้าตามันเป็นยังไง เดี๋ยวไงคลิปที่ผมอัดเสร็จ จาก iPad ตัวนี้อัดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันครับ เดี๋ยวเล่นให้จบเลย ไม่น่าจะนานมาก ตอนนี้ผมก็ record ไว้ด้วย ผมย้ายไอ้ปุ่ม record ไว้ก่อน อ๋อ นี่มุมมองระยะไกล อ๋อ คือมันจะได้มุมมองที่กว้างมากเลย แต่ว่ามันก็ได้แค่ 30 frame rate นะครับ เห็นป่ะด้านบนตัวนี้ ได้แค่ 30 frame rate
Sweeten things up with some Krixi dust.
ภาพมันก็ ถ้าดูคลิปมันเดินมันก็จะออกเลื่อนๆแบบ กระตุกกระตุกเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นโหมด frame rate แค่ 30 ไม่สามารถเปิด 60 ได้ เสียดายเหมือนกันเนาะ อุตส่าห์สเปคเทพเลย ไอ้พวก iPhone ก็น่าจะเปิดไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่ามันใช้เป็นสเปคเดียวกัน แย่งเขาเลย <laughs> เยอะยุซะหน่อย
Catch me if you can.
แล้วใครฟาร์มวะเนี่ย อ๋อ carry ไออะไรวะ คาเฟนี่ อะไร คาเฟนี่ฟาร์ม ข้อดีของตัวนี้จอย่อยๆ ย้อนโดนเธอแล้ว โอ้เดี๋ยวเป็นน้ำแข็ง มันทีมเราหายไปไหน
Flowers.
โอ้เป็นน้ำแข็ง อ๋อเป็นน้ำแข็ง โอ้เป็นน้ำแข็งสองรอบเลย นี่แน่เอาคืนดีครับ โอ้เดี๋ยวเป็นน้ำแข็งอีกหนีก่อน โอ้ยจะตายเลยว่ะให้กลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวตาย โอ้โหโหดแท้เลยฝั่งนู้น ผมเติมเลือดกัน แต่ว่าจอมุมมองกว้างมันก็อย่างเงี้ยครับเพราะว่าตัวละครมันก็ดูแล้วมันก็ยังใหญ่กว่าในโทรศัพท์อยู่ เสียดายที่เปิด60 frame rate ไม่ได้ ค่อยๆบินค่อยๆบิน
Hey, keep off the grass.
แต่ frame rate ไม่ตกครับค้างที่30ตลอดเลย หนีก่อนเดี๋ยวสานิตมา ไปช่วยตีมังกรดีกว่า
Sweeten things up with some Krixi dust.
Attack the Abyssal Dragon. Attack the Abyssal Dragon.
No bleeding on my flowers.
เดี๋ยว ตายไหมวะ ตายเถอะ แล้วปืนผมทำอะไรอะ โอ้ตายแล้วปืนไม่เล่น แครี่เราจะมาอวด skin ใหม่ไม่เล่นซะละ skin ออกจากเท่ไอ้นี่บอกไอ้คาเฟนี่บอกไอ้นี่อะ ไวโอหาย ป้อมก็แตก สงสัยแม่เรียก โอ้ยเดี๋ยวซิลล้วงถอยก่อน
Hey, keep off the grass.
วันนี้หมาไม่กวนครับหมานอนพอดีเปิดแอร์มันก็เลยเย็นมันก็เลยนอนกัน
The forest guides me.
มุมมองระยะไกลขี้โกงกว่าดูได้ทั่วเลย ขี้โกงมากมุมมองระยะไกล ตายเถอะ นี่เนี่ยพีชีพเลย เอ้ามันไม่ตาย โอ้ยไม่เลวเลยเอ้ย จะเท่ซะหน่อย เวรกรรม แสบ ถ้าผมมี flicker ผมรอดนะเนี่ย flicker เดินหมด จะเท่ซะหน่อยเมื่อกี้ คือไอ้ฝนดาวตกเมื่อกี้ <laughs> มันดันไปตี creep มันดันไปล่วงใส่ creep ป่าที่อยู่ตรงไหนป้อมนั่น เดี๋ยวทำมาพูดดีเดี๋ยวผมจัดการให้ดูเลเวลผมสูงกว่าไม่เห็นเลยเลเวล7แล้ว เป็นแค่ซิลทำมาล้วงมังกรเดี๋ยวไปดู skin ไวโอกันหน้าตาเป็นไงวะ skin ใหม่ เดี๋ยวจัดให้ เอามาทำไม carry เยอะแยะทางนู้น เดี๋ยวตอนนี้ของครบแล้วด้วยเอาใครดีวะ จัดเลยดีกว่า ไม่กลัวเหมือนเดิมครับ ครั้งนี้รอด เอาแล้วครั้งนี้รอด หนีให้เลือดเพื่อนเรากลับบ้านดีกว่า ไอ้น้ำแข็งตายไหมโอ้ตายอ๋อเนี่ย skin ใหม่ skin ใหม่ไวโอหน้าตาเป็นงี้เอง ธรรมเท่ยุยุใส่หน่อยดิ เอ้าเพื่อนเราไปไหนกันหมด นี่แน่นะมันลอยตัวไอ้หาซานิด เดี๋ยวแค่เลเวล7ยังเปรี้ยวมาก พี่เลเวล8แล้วไอ้น้อง เดี๋ยวเป็นน้ำแข็งแอบก่อน มาแล้วให้แท้งนำดีครับ ระดับเราต้องให้แท้งนำเพราะว่ากลัว ถ้าใครโดน stun skill 2ผมว่าตายผมบอกให้ ไม่ถึง ulti ผมจะใช้เมื่อต่อมีคนตายเท่านั้น ตายเสอะเนี่ยอย่างเงี้ยของจริง เห็นไหม โอ้ซิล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 ปล่อยกูไปเถอะ มันรู้เดี๋ยวมันล้วง ถอยก่อนกลัว
With some crazy dust.
ขอ ulti น้อยขอ ulti น้อยทำอะไรไม่ได้หรอก จากเทพคิกซี่นะ นี่เจอปืนยิงรัวเข้าไปหงอยเข้าไปเลยดิเติมเลือดก่อน
The forest guides me.
มาลุยกันต่อ เฮ้ยแม่งซิลมันก็เอาจังเลยว่ามังกรเนี่ยฮะ ฆ่ามันแม่งเลยเดี๋ยวมันต้องโผล่มาแถวนี้แหละไม่โผล่ไป สานิตายเถอะ ตายเถอะแม่งไม่โดน มาอย่างนี้ก็ไม่รอดดิครับสานิต โอ้เป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวซิลมาแอบแป๊บ นั่นไงซิลมาแล้วซิลมาแล้วซิลมาแล้ว ซิลมาแล้วซิลมาแล้ว โอ้โหซิลมาแล้วกลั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 ว เยอะยุเยอะยุ
Hey, keep off the grass.
โอ้โหป้อม เดี๋ยวซิลล้วงครับผมออกไปไกลไม่ได้อ๋อถ้าซิลอยู่นู่นก็ไป ออกเวทอย่างเดียวเลย ป้อมนี้น่าจะแตก แตกดิครับรออะไร
Sweeten things up.
นี่เปิดอันติให้เขากลัว รอดไหม อื้อหือ ดีมาก มีแท้งอยู่แล้วก็บุกสิครับให้แท้งนำ ไปไปไปเดี๋ยวซิลล้วงแอบก่อน
Forest guides me.
มาเดี๋ยวเจอ skill 2ผมก็หงอยกันหมดแหละพวกเนี้ย ได้ลอยตัวโชว์กันแหละ โอ้โห skill 1ผมเต็มที่แล้ว แอบก่อน เทลก็มา แอบป่าก่อนแล้วพวกนั้นจะไปบวกกันทำไมวะนะ หนีก่อนกลัวกลัว
An ally has been defeated.
Catch me if you can.
<laughs> โยยุใส่โยยุใส่ เอาเลือดแล้วก็กลับบ้านไอ้นี่เสียของจริงๆเลย ว่าไอ้ซิลน่าจะไป คิกซี่แรงออก กูกลัวกูกลัวมี flicker หนีอยู่ ฟาร์มมั่งเลย นี่เนี่ย ขอข้าเถอะ ขอบัฟฟ้าข้าเหอะ ได้ละ ไม่มีใครมามังกรเลย พวกนี้นี่ เดี๋ยวก็ฟาร์มมังกรซะเองหรอก แอบก่อน แอบก่อน แทงมาแล้ว แทง แทง ตายเสือมึง ไอ้สนิท
Your tower has been destroyed.
อย่าดูถูกคิกซี่นะครับ จะดูถูกว่าตัวมันราคาแค่ 2,000 จะไปสู้พวกคิวลงคิเลนอะไรตัว 28,000 มาอย่างนี้ บวกอย่างนี้ บวกอย่างนี้ก็โดนดีครับ โอ้โห ซิล ซิล ซิลอยู่ไหน ซิลอยู่ไหน เดี๋ยวโยยุให้พักพวก <laughs> อะไรตายเรียบเลยฝั่งนู้น
Your team has destroyed a tower.
No bleeding on my flowers.
จบเลยดีกว่า อันตีก็ยังไม่ได้ใช้
Your team has destroyed a tower.
ไป เปิดอันตีให้ไม่กล้าเข้า โอ้โห โอ้ย ภาพไม่เต็มจอเลย เนี่ยครับ จะให้ดูว่าโหมด frame rate มันไม่ได้เปิดโหมด frame rate สูงไม่ได้ครับ แต่ว่าเลือกมุมมองระยะไกลได้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูคลิปที่เป็นอะไรวะ คลิปที่ผมอัดโดยใช้โปรแกรมตัวนี้อัดอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกัน ปืนแรงแรง นี่ผมได้ตั้ง 9.2 แต้ม ตายไปตัวเดียว <laughs> ไม่ค่อยบวกครับ กลัวตาย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวเกมอื่นต่อ ใครอยากให้รีวิวเกมอะไรก็บอกมาแล้วกัน การรายงาน อะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว PUBG กันดีกว่า โอเคครับ สวัสดีครับ